สวัสดีครับ
ครับ
ยายเม่น
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้หยังกินมื้อนี้
นี่ครับ เมี่ยงข่าแล้วแล้ว
เมี่ยงข่า
ย่างกุ้งครับ บ่ได้ย่างให้เบิ่งอะ
ชิมมึงดู
เอาว่าดูครับ
มันกินจั่งใด
เดี๋ยวป้อนเสี่ยเม่นให้
มันกินจั่งใด มันกินบ่เป็นเลยเนี่ย
กินหัวมันอยู่หั่นน่ะ
กินหมดทุกอย่างผมอ่ะ กินฮอดขี้นั่นน่ะ
ไป
กินทุกอย่างครับ
เอาเสี่ยเม่นเอา เสี่ยเม่นเอาตัวนี้เจ้า
ตัวนี้บ่ มา มาจั่งใด
เอาแกะออกเด้อ
มันกินจั่งใด กินบ่เป็น
ผมเอาตัวใหญ่ๆ
เอาตัวผู้บ่ เจ้าเอาตัวผู้
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ นี่ๆ ตัวใหญ่ เร็วๆๆๆ กินแข่งกัน ไผสิกิน
แข่งกัน
แกให้เราอยู่ดิ
ไผสิชนะ เอา
ไผสิชนะ ไผสิกินเบิดก่อน เอา
ครับ ผู้ใหญ่ครับ นายเม่น ขยะถิ่ม เดี๋ยวมากวาดใหม่ครับ
อิหยังนี่ อิหยัง
ไอ้เมี่ยงข่าล่ะครับเนี่ย ที่ตำให้เบิ่งวางเว็นเนี่ย แต่ว่าตัวนี้ เอา อันนี้บ่ได้ย่างมั้งครับ
เหงากันเหรอ
จิ้มผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ น้ำลายใหญ่ นี่ครับ ไปเที่ยวอิหยังเกาะ
ก็หยัง
เวียดนามครับ ย่างกุ้ง
เอานี่ป้อนเจ้า เอานี่ ป้อน ป้อน เอานี่ ป้อน
ป้อน ป้อน ป้อน
เอานี่เลย นี่เลย ยำ ยำ นั่นแหละ เอานั่นแหละ ไอ้ก้อนนี่บ่
จิ้มเมี่ยงนำแซ่บบ่ ตำเมี่ยง
กุ้งคือแซ่บครับ หวาน
แซ่บเนาะ กุ้ง จิ้มตำเมี่ยงนำ อิหยังนี่ หมากมี่บ่
ยังมีครับ ยังมีครับ ครับ ป้อนน้ำเม่นลบครับ
เอาอีก
แก้แค้น
สองคำแล้ว
ครับเนี่ย แซ่บๆ พี่น้อง เมี่ยงข่าพี่น้องครับ เมี่ยงข่าต้องกินเนี่ยเลยครับ ผัก
แซ่บบ่ แซ่บหลาย
แซ่บหลาย